I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง VoiceTV วันนี้เริ่มกันที่เรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ผู้ประกอบการของบริษัท Century ยี่สิบเอ็ด ประเทศไทยนะครับได้ออกมาพูดถึงเรื่องของการเติบโตของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยในปีนี้ และก็ผลกระทบที่ได้รับจากสถานการณ์ทางการเมืองนะครับ คุณกิติศักดิ์ จำปาทิพย์พงศ์นะครับ ซี อี โอ ของ Century ยี่สิบเอ็ด ประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าปัญหาการเมืองส่งผลต่อการเปิดตัวโครงการใหม่ๆ ทั้งคอนโดมิเนียมและบ้าน ซึ่งคาดว่าในช่วงไตรมาสแรกปีนี้จะมีการเปิดตัวคอนโดมิเนียมใหม่เนี่ยไตรมาสแรกเนี่ยไม่ถึง สิบ โครงการนะครับ ส่วนที่เตรียมเปิดในเดือนมีนาคมก็จะเลื่อนออกไปเป็นช่วงไตรมาสที่ สอง และไตรมาสที่ สาม แทนนะฮะเพราะว่ามันมีความกังวลถึงกำลังซื้อนะครับถึงอารมณ์การใช้จ่ายของประชาชนผู้บริโภคที่อาจจะเลื่อนการวางแผนในการซื้อนะฮะอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบของบ้านและคอนโดออกไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็คงจะส่งผลให้ภาคธุรกิจโดยรวมภาคอสังหานั้นไม่ขยายตัวนะครับหรืออย่างน้อยขยายตัวต่ำที่สุดเนี่ย ในรอบ สอง ปี นะครับในรอบ สอง ปีนะครับเป็นคำเตือนจากคนที่เป็นผู้บริหารธุรกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ ที่เขาพูดง่ายเจอพิษการเมืองยืดเยื้อยืดเยื้อถึงขั้นที่มีผลกระทบในเชิงจิตวิทยาของนักลงทุนและผู้บริโภคแล้วก็มีผลกระทบแน่นอนต่อการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐ ซึ่งในที่สุดแล้วมันก็มีผลโดยทางอ้อมไปถึง กำลังซื้อของประชาชนทั่วไปอยู่ดีนะฮะโดยสรุปเนี่ยนะฮะมาดูว่า ในช่วงเดือนสองเดือนแรกของปีนี้นั้นมีอะไรบ้างที่เป็นปัญหาที่เป็นผลกระทบโดยตรงจากการเมืองยืดเยื้อมาถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะฮะยอดขายอสังหาเนี่ยในเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ตามการประเมินของทาง ซี อี โอ ของ Century ยี่สิบเอ็ด เนี่ยอาจจะหดตัวลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ย ผ่านไปแล้วอาจจะหดตัว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาประเมินดูนะฮะ ถ้าไปดูแนวโน้มของสิ่งที่จะมาทดแทนเนี่ยปรากฏว่าที่ดินแปลงใหญ่เนี่ยแปลงใหญ่ขนาด ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่เนี่ยกลับขายได้มากกว่าขายได้ดีกว่านะฮะ ซึ่งถ้าไปดู ย่านนะฮะในซอยเนี่ย ขายได้ดีนะทำเลที่รับความนิยมก็คือลาดพร้าว ถนนใหญ่อย่างรัชดาภิเษกงามวงวานเกษตรนวมินทร์รามอินทราพระรามสอง อันนี้ยังขายได้ดีอยู่แล้วราคาเฉลี่ยที่ดินก็จะอยู่ในบริเวณนี้ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางวานะฮะ ถ้าไปดูย่านที่เป็นธุรกิจ ย่านธุรกิจไปเลยเนี่ยมากกว่าที่อยู่บนจอนี้เนี่ยนะย่านธุรกิจอื่นๆเนี่ย ที่ดินก็จะแพงขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณร้อยละสิบ นะครับ ที่ดินในทำเลใหญ่ในย่านธุรกิจอย่างเช่นเพลินจิตหลังสวนวิทยุนะราคายังคงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งต่ำกว่าปีที่ผ่านมาที่มีการปรับเพิ่มขึ้น สิบแปดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนแนวรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายอย่างเช่นเจริญนครตลาดพลูบางบางว่าราคาที่ดินปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อย นะเส้นรัตนาธิเบศร์เนี่ยราคาเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าผู้บริหาร Century ทเวนตี้วัน ท่านนี้กำลังจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง ไตรมาสแรกไตรมาสแรกเนี่ย เพราะผลกระทบที่มีต่อจิตวิทยาของนักลงทุนและผู้บริโภคเนี่ย การซื้อคอนโดนะฮะการซื้อคอนโดการซื้อบ้านนั้น เริ่มมีการชะลอไปและในที่สุดแล้วมีผลต่อการชะลอการเปิดตัวโครงการ แต่ในขณะเดียวกันการลงทุนในการเข้าไปซื้อที่ดินแปลงใหญ่ๆที่ดินแปลงใหญ่ๆ ในย่านที่ไม่ใช่ย่านธุรกิจแบบเกรด A เต็มๆนะฮะคือเราไม่ได้พูดถึงเพลินจิตหลังสวนวิทยุสีลมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นย่านธุรกิจรองลงมาที่สามารถ ปลูกบ้านได้ ปลูกบ้านจัดสรรได้ทำโครงการในอนาคตได้ปรากฏว่าการซื้อที่ดินในย่านพวกนั้น กลับมีราคาที่ดินที่สูงขึ้นกว่าอัตราที่เพิ่มขึ้นในภาคธุรกิจ อันนี้ก็บ่งบอกอะไรบางอย่างเหมือนกัน นะครับว่ามันมีความเสี่ยงที่มีอยู่ ในส่วนของภาคธุรกิจแต่ในขณะเดียวกันเหมือนกับว่าราคาในย่านธุรกิจมันสูงอยู่แล้วถ้าเทียบกับย่านอื่นๆซึ่งเป็นย่านรองลงมานะครับแต่ว่าที่ชัดๆก็คือว่าผลกระทบมันมีและมันมีต่อจิตวิทยาของผู้บริโภค และแน่นอนก็มีจิตวิทยาของตัวเจ้าของโครงการด้วยนะฮะว่าเขาจะเปิดโครงการเมื่อไหร่แน่นอนการเปิดโครงการเนี่ยถ้าอยู่ดีๆมาเปิดตอนที่ม็อบชุมนุมกันอยู่ตอนนี้ไม่มีรัฐบาลเต็มอำนาจเนี่ยมันก็คงจะเปิดแล้วแบบไม่เป็นข่าวไม่เป็นกระแส คนก็อาจจะไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะซื้อนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นที่น่าลองคิดดู พูดถึงเรื่องของธกสนิดหนึ่งในวันนี้วันนี้ธกสเขาพยายามที่จะ ปรับภาพลักษณ์ ธนาคารของเขาใหม่โดยการที่ เปิดโครงการที่ให้คนนั้นสามารถเข้าไปบริจาคเงินหรือฝากเงินเพื่อช่วยเหลือชาวนาโดยตรงได้ คือในช่วงที่ผ่านมามันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าธกสนั้นก็มีสภาพคล่องหลายหมื่นล้านอยู่แล้วแล้วก็ดันไปกู้เงินจากแบงก์ออมสินนะฮะคนก็เลยสงสัยนะฮะว่าไปทำตามคำสั่งของรัฐบาลหรือเปล่า นะฮะ คราวนี้ในขณะเดียวกันฝ่ายที่เขา เห็นด้วยกับรัฐบาลเขาก็กลับมองว่าธกสนั้นทำไมไม่กดปุ่มโอนเงินให้กับชาวนาเพราะว่ารัฐบาลก็หาเงินมาให้กับธกสแล้ว มันมีกระแสการเมืองเพ่งเล็งไปที่กสอยู่ธกสอยู่ตลอดนะฮะกระแสไม่เอารัฐบาลก็ ก็โวยวายเหมือนกันว่าธกสเป็นเครื่องมือของรัฐบาล กระแสเอารัฐบาลก็ไม่พอใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมธกสนั้นอารยะขัดขืนต่อรัฐบาลในบางช่วงบางตอน เขาก็เลย เดินหน้าในการทำกองทุนช่วยเหลือชาวนา เพื่อให้ ชัดเจนว่าเขาช่วยชาวนาโดยตรงได้เหมือนกันโดยการระดมเงินฝาก ระดมเงินบริจาคจากผู้ที่มีเจตนาที่จะช่วยนะฮะ แบงก์ของรัฐในรอบนี้รับไปเยอะนะฮะรับเละเลยพูดถึงเรื่องของกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองทั้งที่ทั้งทั้งที่ไม่แฟร์ ผมคิดว่าไม่แฟร์เลยไม่ว่าจะเป็นแบงก์ออมสิน ซึ่งในที่สุดนำไปสู่การที่ผู้บริหารต้องลาออก นะหรือธกส หรือแบงก์อื่นๆ หรือแม้กระทั่งรัฐวิสาหกิจอื่นๆ กับนโยบายของรัฐบาลซึ่งถูกนำมาเป็นเหมือน สมรภูมิในการต่อสู้ระหว่างรัฐบาลและกปปสเนี่ยจริงๆแล้วแบงก์ของรัฐ เลยโดนลูกหลงไป ซึ่งมองย้อนกลับไปมันก็ไม่แฟร์เหมือนกัน เพราะว่า หน่วยงานต่างๆ เหล่านี้เขาก็พยายามปฏิบัติตามนโยบาย แต่ว่าก็เข้าใจถึงความรู้สึกที่อ่อนโยนของประชาชน ที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลอยู่ พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาดูนะครับ เรื่องของเด็กนะฮะและการเมืองเนี่ยคุณจะรับรู้ข้อมูลมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะสักครู่
How to get there. I think what we're seeing is that
สารพันเมนูและ ดี ไอ วาย ที่คุณทำเองได้ง่ายๆ สวนและการตกแต่งบ้านจากกูรูคนเก่ง ไอเดียน่ารู้และร้านค้าที่คนรักบ้านห้ามพลาด ทุกสาระน่ารู้เกี่ยวกับบ้าน Cozy Living ตอบครบจบทุกไอเดีย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ทาง VoiceTV
Welcome to The Breakdown.
นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะสนุกกับภาษาอังกฤษมาก ที่สุด
Don't play hard to get.
พบสารพันเรื่องราวรอบตัวแบบสองภาษา
It would be such an adrenaline rush.
คำถามกวนใจที่หลายคนสงสัย
หูทวนลมภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
และความสนุกที่ชวนให้คุณหัวเราะ เพราะภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องไกลตัว มาสนุกไปกับภาษาอังกฤษกับเราในรายการ The Breakdown with Adam Bradshaw ทุกวันศุกร์ทาง VoiceTV
The Spitfire and the Hurricane.
จากยุโรปถึงแอฟริกา จากอเมริกาถึงเอเชีย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญ ติดตามได้ใน World Update ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาทาง VoiceTV
I think what we're seeing
เรื่องของการที่เด็กนั้นไม่ควรจะเข้าไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุอันตราย พื้นที่ชุมนุมที่เสี่ยงต่อเกิดเหตุอันตรายนั้นก็มีอยู่เยอะนะครับ ตอนนี้การลดพื้นที่ชุมนุมของกปปสก็จะลดความเสี่ยงให้กับผู้ชุมนุมด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ดี นะครับคราวนี้เด็กไม่ควรที่จะรับรู้เนื้อหาการเมืองที่รุนแรงด้วย ไม่ใช่เฉพาะการเข้าไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง แค่นั่งดูทีวีเนี่ยแล้วมีอารมณ์ร่วมกับเนื้อหาที่เกี่ยวกับการเมืองอย่างรุนแรงเนี่ยก็เป็นอันตรายแล้วลองฟัง แพทย์ท่านนี้นะได้พูดในงานที่มีเครือข่ายภาคประชาชนที่ออกมาเรียกร้องให้เด็กนั้นไม่ต้องรับรู้กับความรุนแรง
โดยตรงจากกรณีที่เข้าไปอยู่ใกล้ที่ชุมนุมหรืออยู่ในที่ชุมนุม กับอันที่สองคือเด็กที่รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับจากการที่ฟังสื่อต่างๆร่วมกับพ่อแม่โดยที่พ่อแม่จงใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะครับทั้งสองกรณีนี้เด็กจะต่างกับผู้ใหญ่ก็คือเด็กเนี่ยจะรับรู้เรื่องของความรุนแรงมากกว่ารับรู้เนื้อหาก็คือคำพูดที่รุนแรง พฤติกรรมที่รุนแรงเช่นการใช้อาวุธการใช้กำลังพวกนี้นะครับจะถูกซึมซับเข้าไปโดยเด็กมากกว่าเนื้อหาที่ถกเถียงกันเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือว่าเรา ต้องดูแลเด็กของเราให้ดีนะครับไม่งั้นเนี่ยผลกระทบจากความแรงเนี่ยจะมีกับเด็กมากเพราะว่าเด็กจะซึมซับความรุนแรงเหล่านี้ผ่านในลักษณะของการเลียนแบบ ผ่านลักษณะของการที่ชินชากับความรุนแรงที่เกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันแล้วก็สุดท้ายคือเด็กที่เปราะบางมากๆเนี่ยก็จะลดความยับยั้งชั่งใจในการที่จะควบคุมความรุนแรงของตัวเองนะครับมันทั้งสาม กลไกตัวนี้ก็จะทำให้เด็กที่ยิ่งเปราะบางเท่าไหร่นะครับอยู่ในสถานภาพที่อาจจะ ไม่ค่อยได้รับความอบอุ่นไม่ค่อยได้รับการดูแลที่ใกล้ชิดเนี่ยก็จะยิ่งได้รับผลกระทบจากความรุนแรงมาก
ผมคิดว่าเด็กที่ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดและได้รับการเลี้ยงดูอย่างอบอุ่นเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะ นั่งดูรายการที่มีวาทกรรมที่รุนแรงในการด่าทอกันทางการเมืองแบบที่มีอยู่ใน หลายๆสถานีโทรทัศน์และวิทยุของไทยในปัจจุบันนะฮะจริงๆผมนั่งคิดดูเนี่ยถ้าเกิดอายุ สิบหก ปีลงมาเนี่ยสิบห้า ปีสิบ สิบสี่ สิบห้า ปีลงมาเนี่ย แล้วก็เกิดเดิดเกิดนั่งดูรายการต่างๆที่มีการนำเสนอในสถานีโทรทัศน์หลายๆช่องนะฮะ นะฮะ หรือแม้กระทั่งรายการนี้ด้วยเนี่ย แทนที่เด็กๆเนี่ย นะฮะ ที่ยังไม่มีข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการเมืองไทยและประวัติศาสตร์ไทยมากเพียงพอเนี่ยแทนที่เขาจะซึมซับข้อมูลที่ได้รับการเสนอออกไปเนี่ย เขากลับจะไปมีอารมณ์ร่วมกับวาทกรรมมากเสียกว่าซึ่งอันนี้เป็นปัญหา ที่น่าเป็นห่วงอย่างมาก ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีหลายครัวเรือนนะครับนะครับมีหลายครัวเรือนนะฮะที่บิดามารดาหรือในบางกรณีอาจจะไม่ใช่บิดามารดาจะเป็นผู้ที่เลี้ยงดู คนอื่นๆเนี่ยนั่งดูรายการนะฮะทางช่องทีวี ไล่มาตั้งแต่ Blue Sky นะฮะ Asia Update นะฮะ T News เอ เอส ที วี หรือในบางครั้งนะฮะบางครอบครัวก็คงจะดู Wake Up Thailand หรือ Daily Dose นะฮะ นะฮะหรือ Divas Cafe สิ่งที่ผมเป็นห่วงคือสมมติคุณนั่งดูแล้วคุณบรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยนะแล้วคุณมีวุฒิภาวะทางความคิดแล้วผมคิดว่าเป็นสิ่งที่โอเคไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดคุณนั่งดูแล้วคุณเอาลูกของคุณซึ่งมีอายุ ห้าหก ขวบ อ่าหรือสมมตินะสิบ สิบเอ็ดขวบสิบสองขวบ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เขาจะซึมซับเนี่ยอย่างที่คุณหมอเมื่อกี้พูดสิ่งที่เขาจะซึมซับมันจะไม่ใช่สิ่งที่คุณจะซึมซับ เพราะพื้นฐานทางความรู้มันแตกต่างกันนะฮะความอ่อนโยนต่ออารมณ์และคำพูดที่ใช้ซึ่งค่อนข้างรุนแรงในรายการทางการเมืองเนี่ย มันมีผลแตกต่างในคนที่เป็นเด็กกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ นะฮะอันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ของสังคม ทีวีที่มีสีแต่ละช่องผมคิดว่ามันไม่เป็นปัญหาเท่าที่คนนั้นกลัวตราบใดที่คนที่ดูมีเฉพาะคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วมีวุฒิภาวะทางอารมณ์และการเมือง และข้อมูลข่าวสารระดับหนึ่ง แต่ถ้าเด็กดูอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะฮะมันเหมือนเรตติ้งละครเลย มันเหมือนเรตติ้งละครเลยนะฮะ รายการการเมืองบางรายการก็ควรจะมีเรตติ้งเหมือนกันนะฮะ เอาละพูดถึงเรื่องของ การเมืองกกตสมชัยศรีสุทธิยากรก็ เดี๋ยวผมจะไปนั่งดู คุณสมชัยให้สัมภาษณ์สื่ออีกแล้วนะเข้าใจว่าตอนนี้ออกสื่ออีกแล้วเนี่ยสองทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ย เป็นรายการสดนะฮะในช่องที่เป็นคู่แข่งของ Voice เนี่ยนะฮะ คือคุณสมชัยนี่ออกสื่อเยอะจริงๆนะฮะผมไม่รู้คุณสมชัยยังมีเวลาไปจัดการเลือกตั้งหรือเปล่าแต่ว่า คุณสมชัยวันนี้ก็เจอสสลุมเหมือนกันนะฮะลองดูคลิปนี้ฮะ
ดังนั้น จุดที่จะต้องตัดสินใจต่อไปคือจังหวัดที่เหลือจะจัดวันไหน นะครับผมเชิญตัวแทนท่าน ขอกี่คนไปร่วมประชุมกับเราวันที่เจ็ด
เลือกตั้งพร้อมสวได้ไหมฮะ
เอาเอากี่คน
คือ
ตกลงกันวันที่เจ็ด
คือวันนี้นะ
ตกลงวันที่เจ็ด
วันวันนี้ท่านครับวันนี้
นะครับผมไม่สามารถรับปากได้ผมขอตรงนี้ก่อน
ถามว่าถามว่าอะไรอะไรคือข้อติดขัดที่ว่าไม่สามารถเลือก
ท่าน ขอกี่คน
อ่า
ตั้งพร้อมสวได้
อย่างนี้ยังไม่มียังไม่มีข้อติดขัดใดๆ
ท่านคิดว่าท่านคิดว่าอะไรคือข้อติดขัด
อ่าครับ
เพียงแต่ว่าเราจะประชุมกันวันที่เจ็ด เพื่อที่จะประเมินกันวันนั้นเราเชิญรัฐมนตรีมหาดไทย ขอให้ไป
ประเมินเรื่องอะไรฮะ
นะครับประเมินว่าจังหวัดไหนพร้อม เราเชิญผู้ราชการจังหวัดสิบสี่จังหวัดสิบห้าจังหวัดภาคใต้ลงไปนะครับไปประเมินพร้อมกัน นะฮะ
ฮะ
เราขอเชิญท่านนะครับ
ประเมินเดี๋ยวผมผม
แสดงว่าวันนี้เนี่ยใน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 ความคิดของท่านก็คือไม่มีอะไรที่จะติดขัดถ้าจะให้มีการเลือกตั้ง
ล้มผ่านไหน อืม ถ้า ถ้าวันที่เจ็ด
พร้อมกันกับสว
ถ้าวันที่เจ็ดคุยกันเห็นพ้องต้องกันวันนั้น ผมจะเอาข้อเสนอนี้มาเสนอที่ประชุมกกตในวันอังคารหน้า
พื้นที่ที่ไหนครับประชุมวันที่เจ็ด
หาดใหญ่
แล้วทำไมไม่ไปที่กรุงเทพครับพื้นที่หาดใหญ่เป็นที่ขัดแย้งนะครับ
อ่า อ่าสมมุติว่าพอไปแล้วเกิดเกิดม็อบมันปิด
อ้าว ท่านยังไม่กล้าลงไปเลยนะ
ไม่ครับเพราะเพราะ
ขึ้นมาเนี่ยทำไง
เอางี้ผมรับประกันให้ท่านว่าท่านจะไม่โดนขัด
ว่า วันที่เจ็ดเนี่ยทางพรรคได้ปฏิเสธไปแล้วครับว่าจะไม่ไปร่วมประชุมกับท่านครับ
นะครับ นั่นไงนั่นไง ก็ผมขอไงว่าไหนๆเราจะไปคุยเรื่องนี้ไปดูข้อมูลในข้อเท็จจริงในพื้นที่ ไปเอาคนที่เขาอยู่ในพื้นที่มาพูดคุยกัน ท่านจะสมัครท่านยังไม่กล้าลงไปเลยเหรอผมไม่เข้าใจ
มันไม่ใช่อย่าง
ไม่ใช่ฮะพวก
ไม่ใช่
อย่างนี้
เรามาจากพื้นที่ท่านไปสรุปอย่างนั้นได้ยังไง
ผมไปผมไปโดนล้อมมาตั้งครึ่งวันไงคิดดูไม่ใช่มันไม่สมัคร
นั่นมันบ้านเกิดพวกผม
อ้าวอย่างนี้
เออ
ผมขอแล้วกันนะฮะ
เอางี้เอางี้เอา
ท่านคิดว่าท่านคิดว่าท่านมีคนลงไปได้กี่คน
ขออนุญาตขออนุญาต
ไม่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 
ใครใครอยู่สงขลา
ไม่ไม่ไม่ต้องกี่คนนะเอาอย่างนี้
โอเค ผมเชิญท่านได้ไหม นะโอเคนะหนึ่งสอง
คือถ้าตรงไปตรงมามันไปได้หมดนะครับอย่าตั้งแง่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง เดี๋ยวนะ
ตกลงมีมีฝั่งที่ไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งสสพร้อมกับสวในวันที่สามสิบมีนาคมมีนาคม ฝั่งนั้นคือฝั่งของคุณสมชัย นะครับคนที่จะไปสมัคร
ไปร่วมประชุม
คนที่จะไปใช้สิทธิ์เนี่ย เขาอยากให้จัดโดยเร็วที่สุดนะครับพร้อมกับสว
เลือกตั้งพร้อมสวได้ไหมฮะ
ตกลงกัน
ก็ยิ่งดีนี่เป็นข้อเสนอของพรรคเพื่อไทย
นะครับ
จริงๆแล้วเป็นข้อเสนอของ
ผมขอ
หนึ่งในผู้จัดรายการที่ Voice ทีวีมาพักหนึ่งแล้ว
ถามว่าอะไรอะไรคือข้อติดขัดที่ว่าไม่สามารถ
แล้วมัน work concept นี้นะฮะแล้วมันเรียบร้อยดีเปิดประชุมสภาได้
เลือกตั้งพร้อมสวได้ ท่านคิดว่า อะไรคือข้อติดขัด
แต่ดูเหมือนว่าคุณสมชัยไม่รู้ทำไมก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่า
เพื่อที่จะประเมินกัน
จัดเลือกตั้งสส
เราเชิญรัฐมนตรี
สามสิบมีนาคมนี้มันมันจัดไม่ได้มันพอรีบแล้วมันมีปัญหา
ประเมินเรื่องอะไร
ประเมินว่าจังหวัดไหนพร้อม
ทำไม
เราเชิญผู้ราชการจังหวัดสิบสี่จังหวัดสิบห้าจังหวัด
ทำไม ทำไมไม่ทำ นี่เป็นคำตอบที่คนนั้นต้องการที่จะได้รับทราบจากกกต.สมชัยนะฮะ เอาละพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อครับนี่คือรายการ The Daily Dose
I think what we're seeing
มาเติมแรงบันดาลใจในการถ่ายภาพ กับการค้นหาประสบการณ์ใหม่ที่อยู่ไม่ไกล ให้งานถ่ายภาพเป็นงานสร้างสรรค์ในมุมมองใหม่ไม่เหมือนใคร การถ่ายภาพสะท้อนศิลปะสังคม วัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่
พบกับมุมมองใหม่และเวลาใหม่กับรายการ Snapshot ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา รายการที่ทำให้การถ่ายภาพไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
เปิดโลกแห่งการอ่าน แล้วจินตนาการจะขับเคลื่อนชีวิตคุณ
เทพเทือกยกระดับสู้จับนายกหกรัฐมนตรีต่างชาติผวาหนัก
เป่านกหวีดไล่ผู้คนกระทืบแท็กซี่
แค่ระบอบประชาธิปไตยง่ายๆค่ะที่มันสามารถแบบ follow อะค่ะตามกันไม่ได้แกยังไปคิดระบอบสภาประชาชนซึ่งมันมองไม่เห็น
เลือกตั้ง อยากให้ถึงวันเลือกตั้ง อยากให้เลือกตั้งไวๆ
คุณจะชอบพรรคไหนก็เรื่องของคุณแต่ว่าในสุดประเทศนี้ต้องเดินหน้าด้วยการเลือกตั้ง
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาทาง Voice ที วี
I think what we're seeing
โฮมโปร
มี Wall Street Journal นะครับวิเคราะห์ถึงเรื่องของการเมืองไทยแล้วก็พูดถึงบทบาทของศาลไทยนะครับมุมมองของสื่อต่างชาติกับศาลไทยนั้นก็แตกต่างจากมุมมองที่สื่อไทยมีกับศาลไทยนะครับอันนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตเยอะเกี่ยวกับการทำงานของกระบวนการยุติธรรม นะครับไล่มาตั้งแต่ปปชจนถึงศาลศาลแพ่งศาลรัฐธรรมนูญศาลอื่นๆ Thai Court rules ยิ่งลักษณ์ นะฮะ can't use force with protesters นะฮะ อันนี้กรณีที่ศาลแพ่งนะฮะบอกว่าใช้กำลังกับผู้ชุมนุมไม่ได้ผู้ผู้ชุมนุมก็ชุมนุมโดยสันติ Wall Street Journal ก็เอาเรื่องนี้เป็นพาดหัวใหญ่การที่ Wall Street Journal เอาเรื่องนี้พาดหัวใหญ่เนี่ย นัยยะก็คือ เขาเห็นว่านี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลก เขาถึงนำไปพาดหัวในสื่อ ของเขา ถ้าเขาเห็นว่าเรื่องปกติเขาก็คงไม่เอาไปพาดหัวนะครับเป็นประเด็นเหมือนกันเพราะว่าในขณะที่ มีกระแสบอกกันว่ากกตนั้นเข้ามาอยู่ในดงการเมืองนะฮะ ศาลก็เหมือนกันนะครับผลกระทบของคำวินิจฉัยที่จะมีขึ้นในวันพุธหน้า นะครับพรบสองล้านล้านซึ่งอาจจะมีผลกระทบไปถึงรัฐบาลด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าทำผิดรัฐธรรมนูญมันอาจจะมีบทลงโทษก็ได้ รวมทั้งนะฮะคดีที่จะทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะซึ่งอาจจะมีในอนาคตเพื่อที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ ที่จะทอดสะพานให้ปชปเข้ามาลงรับสมัคร ไม่มีการคว่ำบาตรและให้กปปสนั้นหยุดชุมนุมนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาอยู่ในดงการเมือง นะครับมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะฮะตอนนี้ Daily Quote วันนี้ ศาสตราจารย์ดรธงชัยวินิจกุล University of Wisconsin Madison วิธีการผิด ผิดก่อความเสียหายหนักกว่านะครับบทความลงพักหนึ่งแล้วในประชาไทยหลายหลายเรื่องน่าสนใจนะครับในเรื่องของมุมมองที่เกี่ยวกับประชาธิปไตย นักประวัติศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ศาสตราจารย์ดรธงชัยบอกว่าประชาธิปไตยเป็นระบบการเมืองที่พึงปรารถนาเพราะเป็นวิธีจัดความสัมพันธ์ทางอำนาจ หลายคนชอบถามผมเสริมนิดหนึ่งบอกว่าการเมืองคืออะไรการเมืองคือการจัดความสัมพันธ์ทางอำนาจแหละฮะนะไอ้ไอ้ความหมายอย่างเป็นทางการเนี่ยจัดความสัมพันธ์ทางอำนาจนะฮะ อันจำเป็นสำหรับสังคมซึ่งเจริญขึ้นมากจนหลากหลายซับซ้อน คนดีทั้งหลาย ก็คิดไม่เหมือนกัน หรือมีผลประโยชน์สอดคล้องกันอีกต่อไป ครั้นคนดีเหล่านั้นต่างตระหนักในสิทธิและอำนาจของตนที่มีเท่าเท่ากับคนอื่น ในภาวะเช่นนี้สังคมจึงต้องการระบอบและกติกาเพื่อให้คนที่คิดต่างกันผลประโยชน์ต่างกัน มาต่อสู้ต่อรองกันได้อย่างสันติโดยคนข้างมากตัดสินเลือกความคิดและข้อเสนอที่เขาต้องเห็นด้วย ที่เขาเห็นด้วยต้องการณเวลาหนึ่งนะฮะประชาธิปไตย อันนี้ผมว่าเป็นประโยคที่เป็น keyword ในวันนี้เลย ประชาธิปไตยไม่ไม่มีสังคมในฝันหรือยูโทเปียสวยหรู ผมเสริมนิดหนึ่งสังคมยูโทเปียสวยหรูเนี่ย ต้องไปอ่านมาร์กซ์กับเลนินซึ่งพอนำมาปฏิบัติจริงในสหภาพโซเวียต มันไม่เกิดขึ้นมันไม่มีจริงแม้กระทั่งในประเทศจีนในปัจจุบันพอทำจริงมันก็กลายเป็นระบบทุนนิยมในแบบที่มีพรรคเดียว เพราะอุดมคติของประชาธิปไตยคือการแบ่งอำนาจกระจายอำนาจและการใช้อำนาจตามวิธีการที่ถูกต้องเพื่อให้สังคมปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่รู้จบประชาธิปไตยเป็นอุดมคติของวิธีการหรือ means หรือพูดง่ายๆที่ชอบใช้กันอยู่ในรายการ Wake Up Process และไม่ใช่อุดมคติของจุดมุ่งหมาย นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันในสังคมไทยเยอะเพราะว่าผมก็คุยกับคนเยอะแล้วบางครั้งผมก็นั่งคิดว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้น ใน end ของมันเนี่ยใน end ของมันเนี่ย บางครั้งไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารหลายๆนโยบายและในที่สุดบางครั้งมีนโยบายที่ ทำให้ประเทศชาตินั้นสูญเสียมีนโยบายที่ขาดทุนมีนโยบายที่แทรกแซงกลไกตลาดที่ไม่ work ในขณะที่บางครั้งนะฮะรัฐบาลที่มิได้มาจากการเลือกตั้งกลับมีประสิทธิภาพในการบริหารงานราชการแผ่นดิน ที่ดีกว่า นะฮะผมย้อนกลับไปดูสมัยท่านอดีตนายกรัฐมนตรีคุณอนันต์ปันยารชุนหลายคนในฝ่ายเสื้อแดงก็อาจจะไม่ชอบคุณอนันต์แต่ว่า คุณอนันต์ตอนนั้นเนี่ยเป็นนายกที่บริหารประเทศแล้วมีประสิทธิภาพ ถามว่ามาจากการเลือกตั้งไหมไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่ประเด็นคืออย่างนี้ ในขณะที่สามารถถกเถียงกันได้ถ้าถ้าเกิดเป้าประสงค์คือ end ก็คือ จุดมุ่งหมายอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวกับ process แต่ว่า ในบทความนี้ถ้าไปน่องลังอ่อนดูที่อาจารย์ธงชัยพูดถึงเนี่ยวิธีการผิดๆก่อความเสียหายหนักกว่า อาจารย์ธงชัยพยายามจะบอกว่าความหมายของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ end มันไม่ได้อยู่ที่เป้าหมายแต่มันอยู่ที่การรักษากระบวนการ รักษา process process และกระบวนการในแต่ละยุคแต่ละสมัยแตกต่างกัน สมัยเพลโตสมัยอริสโตเติลโซเครติส มันอาจจะไม่ใช่ กลไกและวิธีการหรือ process หรือ means ที่เป็นที่เคารพของสากลโลกในปัจจุบัน แต่ว่า means หรือ process ที่สากลโลกนั้นเคารพในปัจจุบัน ซึ่งอาจจะนำมาสู่ end ที่จะไม่ดีนัก ไอ้ means นั้นเนี่ย มันคือการเลือกตั้ง นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นใหญ่ซึ่งไม่ว่าจะปฏิรูปประเทศอย่างไรเนี่ยมันจะจับมันกลับมาที่การเลือกตั้งเพราะฉะนั้นแนวทางในการปฏิรูปที่ work ที่สุด มันก็จะหนีไม่พ้นการปฏิรูปให้ตัวพรรคการเมืองที่มีส่วนร่วม ในการเลือกตั้งนั้นเป็นพรรคการเมืองที่ไม่อยู่ล้อมรอบคนเพียงไม่กี่กลุ่ม และมีนโยบายที่ก้าวหน้าซึ่งเสนอ alternative ต่อประชาชนอย่างแท้จริง ในที่สุดแล้วเนี่ยผมอยากจะผมไม่อยากจะใช้คำว่า participatory democracy คนชอบใช้คำนี้เยอะนักการเมืองสมัยนี้หรือนักกฎหมายสมัยนี้ชอบใช้คำนี้เยอะ ผมอยากจะใช้คำว่า collaborative democracy หรือ deliberative democracy collaborative น่าจะดีกว่า คือหมายความว่าประชาธิปไตยที่ เหมือนกับว่าเปิดโอกาสให้มีการถกกันอยู่ตลอดเวลาระหว่างแต่ละฝ่ายที่คิดต่างกัน และเปิดโอกาสให้มีการถกกันอยู่ตลอดเวลา ระหว่างคนที่อยู่ในพรรคการเมืองหนึ่ง ซึ่งอยู่ข้างบนสุด และคนที่เป็นฐานเสียงของพรรคการเมืองนั้น เพื่อให้แต่ละพรรคการเมืองนั้นมีการพัฒนาการไป ออกจาก personality cult ในรูปแบบโครงสร้างพรรคการเมืองไทยที่มีอยู่มาช้านาน เพื่อให้ตัวพรรคการเมืองนั้นปฏิรูปตนเอง ซึ่งจะนำไปสู่การปฏิรูปประเทศได้ โดยที่ไม่ต้องทิ้ง กลไก process หรือ means ซึ่งเป็นที่ที่เคารพของสากลโลกในปัจจุบัน นี่คือ นั่งคิดเรื่องนี้ในวันนี้แล้วก็ดูบทความนี้ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้นะครับ พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I think what we're seeing is